โดนไหมไม่โดน โดนไหม โดนไหมโดน เฮ้ยเปลี่ยนเฮ้ย โอ้ตี ตี เอา ตีเฮ้ย
เหลือมั้งวะ ไอ้นนท์
ลอดช่องสิงคโปร์ เอาออโต้
ออโต้สิงคโปร์
ออโต้ลูกนี้โอ้ อีมา อีเฮ้ยวางสวยว่ะ ไม่ลืมลืม นี่ไงโอ้โห
พวกทีพี่พุทธวางดีหลังห้อง
เอามือตี
โดนหลังห้อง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 ตีโดนด้วย โอ้ ไอ้ตู้อย่าฮัด
โต้ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ ไม่ต้องหลังค่อมยืนตรงๆโต้เออ
หลังห้อง อันนี้สองข้อมอีก
เปตองอยู่ตรงนี้
ไม่
ถ้าพุตตีออกที่จบอ่ะ
เนี่ยพูดวางดีมากเลยอ่ะสาม
มาเลเซีย
ประเทศไทย
พี่อายมา
เอากุติกุติครับแล้วช่องสิงคโปร์มาจากประเทศอะไรครับ
สิงคโปร์ สี่แต้มครับ
อะไรวะทุกคนต้องบอกว่าสิงคโปร์
เป
เออ
โอ้โหติดด้วย สองแต้ม
พวกผมไม่เหลือลูกครับ
ตีเลย
ตีได้ตีได้หมด
เฮ้ยสอง
แปด
ตีได้หมดได้ไง
โอ้ไม่ก็
สามโอ้